เอ้ย เอ๊ะ เอ้
นี่ก็
ย
ผู้มา
อ้าวมาเมื่อไหร่อะคะ
มาหลังหลังจากนี้วัน
อ๋อ
นี่ผู้ไหมตัวนี้
ผู้ไหมคะเดี๋ยวเดี๋ยวโยมดูให้
อ่าตัวนี้
เดี๋ยวนะคะ
โน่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 ก็ด้วย
ตัวเมียค่ะ
เมียด้วยอ่ะ
ค่ะเมียเดี๋ยวนะคะอ๋อผู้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 
สามสีอ่ะ
สวยค่ะสวยจังเลยตัวนี้
สามสีไหม
สวย อะดูไหนแม่ดูสิลูก
น่าจะสามสีอ่ะ
ว้ายน่ารักเฮ้ย
อันนี้กับผู้
อืม ชุดหลังๆนี่รู้สึกจะน่ารักนะคะ
นี่มาคู่กัน
เอามาคู่กันใช่ไหมคะ
ครับ
ขยันเนาะ ที่จะเอามาทิ้ง ไอ้ใบโพไปไหนคะเจ้าแต้ม
นอนอยู่
อ๋อนอนอยู่ เออเดิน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 ไป
สามสีไหมรู้ป่ะ
เออ ใช่ค่ะยูมองแล้วเหมือนเลยเนาะ
สามสีอ่ะ
หลวงพ่ออย่าเพิ่งให้ใครนะคะ เผื่อว่าเดี๋ยวน้องชายจะขอไปเลี้ยงเพราะเขาต้องเขาหาแมวอยู่สวยมากเลยตัวเนี้ย นี่ไปไหนกันหมดเด็กๆอยู่กันคนละมุมคนละจุดกัน อาหารที่ โยมนำมาถวายวันก่อน
มีอยู่
ไม่ เด็กๆกินไหมคะ
กินเลย
กินใช่ไหมคะ อาหารนั้นยี่ห้อค่อนข้างจะพรีเมียมอะค่ะพอดี โยมผู้ใหญ่ท่านฝากมาว่าอยากให้เด็กๆได้กินของดีๆบ้าง <laughs> ได้ไหมลูกเออ
เปอร์เซียด้วยตัวนี้
เหลือ
อันนี้ลูกผม
ใช่ค่ะลูกผสม อ้อนใหญ่เลยเนี่ย ไปออกกลางวันก็ออกไปเดินเล่นกันหมด
ครับ
พอ พอตกกลางคืนค่อยเก็บข้าว ของก็ซื้อครบแล้วนี่ที่จะทำไอ้นั้นนั้นครบซื้อตั้งไว้ครบแล้ว
ผมเอาส่วนมากถ้ากลางคืนเราจะเปิดหน้าต่าง
อืม
กินเดือดลง
เหลืออันนั้นนี่เหลือว่าให้นายช่างว่างให้เขามาทำให้เสร็จเสร็จ โอ้น่ารักจังเลยลูกเอ๊ะ โอ้ย อะไรไอ้เท่า
ไอ้พวกนี้
ไอ้เท่า
เข้าน้ำ
อ๋อ เอ้ยน้องนะ น้อง เอ้ย มาถึงก็รู้จักเข้าห้องน้ำ เก่งจังเลยลูก เอ๊ะ เด็กๆออกไปเดินเล่นกันหมดเช้าเช้า
ตัวนี้ที่ไม่ได้ทำ
อ๋อ
สองตัว
แล้ว
กะว่าจะเอาลูกเอา
เป็น
ตัวนี้
อืมอันนี้วันก่อนใช่ไหมคะที่โยมพาไปรักษา
ครับ อ่า
แล้วก็ยังมีอีกชื่อน้องอะไรแล้วไปอยู่ไหนเออออกไปเดินเล่นกันเหรอคะ
อ๋อสี่สี่
น้องอะไรแล้วว่าตอนก่อน
สี่
ตั้งชื่อกัน
อันนี้อันนี้น่าจะ ให้เนี่ย
<laughs> อ้วนเลยนะคะ
อันนี้
อ้วนหรือท้องคะ
น่าท้องท้องท้อง
อ๋อ